รีวิวเจ้ารีโวครับลำนี้ครับมาตีห้าจากคอนหวันครับ จัดชุดใหญ่นะครับ ชุดเต็มเลยนะครับนี่นะครับ เวลห้ารูครับ ยางสองสี่สองเจ็ดนะครับหล่อๆเลยครับ ทรงกองกองครับ หน้าสองหลังสี่ครับนี่นะครับคันนี้เติมเยอะนะครับ มี ค้ำท้ายนะครับ นี่หล่อๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ค้ำท้ายนะครับ แล้วก็ท่อแซดหงซิ่งนะครับ นี่นะครับ หน้าเพลานะครับ แล้วก็ วัดบูธนะครับลำนี้เติมเยอะจริงนะครับ จากคอนหวันนะครับ ก็จะมีวัดบูธนะครับ นี่ อุด EGR นะครับ แล้วก็ remap นะครับลำนี้นะครับ เยอะจริงครบที่เดียวไหนเจ้าของรถไปไหน นี่เจ้าของรถ ครับ เมื่อกี้ไปลองนั่งเป็นไง
ดีครับ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
พูดเลย
แรงกด
ทันใจ
ทันใจเลย
วันนี้มาตั้งแต่ตีอะไร
มาถึงนี่ตีสี่ครับ
ตีสี่นะครับ โอ้โห ยอมใจเลย สุดยอด ดูหนูมาจากไหน
เพจ
ดูจากเพจ ถูกใจถึงมา อันนี้วันนี้ทำครบเลยนะ ชุดใหญ่เลยวันนี้
มีเอฟ ซี ด้วย
ขอบคุณมากเลยที่มาหาหนู ขอบคุณครับพี่ชายกันครับครับ